มาวันนี้เราอยู่ที่เบกบีนนะครับ มีแต่ของน่ากินมากมายไปหมดเลย รายการผมสั่งมามีแต่เนื้อล้วนๆเลยนะครับให้ดู เห็นไหม ถ้าไล่ชื่อมันยาวอ่ะ มีเอาเป็นว่าเสือร้องไห้มี2แบบอ่ะแล้วอีกอย่างก็มีแซลมอนด้วยมีหอยเชลล์ด้วยมีกุ้งด้วยมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย มาลองเลยดีกว่า เธอกระทะมันร้อนมากเลยเธอ โอ้โหปล่อยกระทะไปร้อนมาก โอ้ยเข้ากล้องหมดแล้ว <laughs> นะ แล้วก็น้ำจิ้มสูตรแซ่บๆน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆทั้งนั้นเลย
Best Beef Best Music
เนื้อนี้ก่อนแล้วกัน ดูเนื้อดิ อารมณ์เหมือนแบบไปย่างเนยอะเนาะ จริงๆแล้วมันมีเตาต้มด้วยนะแล้วแต่เราจะสั่งด้วยนะ มากันที่เนื้อเลยเนื้อใบพายนะ ร้านนี้บอกได้เลยใครใส่เนื้อต้องมาร้านนี้ บิ๊กบีนะ หนึบดีอ่ะ แล้วละมุนอร่อย อันนี้เสือร้องไห้ นี่นะมีราคา299 369แล้วก็499ไอ้499นี่เป็นบุฟเฟ่เบียร์นะ ใครที่มากับเพื่อนมาฉลองกับเพื่อนนี่กินได้เลยนะบุฟเฟ่เบียร์นะผมย้ำว่าบุฟเฟ่เบียร์นะบิ๊กบีท จริงๆผมมาหลายรอบแล้วแหละแต่ไม่มีโอกาสได้ถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูอ่ะ ครั้งนี้ก็เลยถ่ายเก็บไว้หน่อยแล้วกันเผื่อใครที่ยังไม่รู้แล้วกันนะครับ มากันที่พรศึกกันบ้าง เวอร์กันไปปะ อร่อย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 จริงอันไหนอร่อยจริงก็บอกอร่อยจริง ไม่ได้อวยเยอะนะอันไหนไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อยนะ
Best Beef Best Music
พูดไปเลยตรงๆ โอ้โหมากันที่หอยกันบ้างนะ หอยได้หอยเชลล์นะ หอยเชลล์นุ่มๆนิ่มๆใส่หอยไปแล้วก็ใส่เนยตามนะครับ ใส่อีกก็ได้เอาหอยใส่อีกก็ได้ ดูนะไม่ไปใกล้มากกันซูมเอาแล้วกัน สะเก็ดน้ำมันเข้าเลน โอ้ยดูนะฮะท่านผู้ชม คุณผู้ชมดูนะ น่ากินอ่ะ
ไม่หายร้อนเลยเดี๋ยวก่อนนะ
โอเค มา โอ้โห ดูหอยได้หอยน่ากินนะ
นี่ต้องจิ้มอะไรจิ้มอันนี้หรือว่าจิ้ม
จิ้มกับพรเสิร์ฟ เอามาครับ อร่อยไหมหวานไหม แหมหอยหวานอีหอย ไอ้คำอีคำอีคำ
เอาเนี้ย
ไอ้คำ กับซีฟู้ดบ้าง
อืม
เป็นไงเธอ
อร่อย
อร่อยเข้ากับซีฟู้ดไหมน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นไง
ก็อร่อยนะแต่อันนี้อร่อยกว่า
เดี๋ยวเราจะเอาแซลมอนลงนะ นี่เลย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  อ่ะเอาอีกลูกไป ดูน่ากินมากอ่ะ เป็นทะเลเนยไปเลย โอเค อันนี้เป็นเทคนิคนิดหน่อย ล่าไว้ก่อน กันแซลมอนติดกระทะแล้วกัน อันนี้ผมไม่ได้เล่นของกินนะ <laughs> อันนี้เป็นเทคนิคนิดนิดนิดหน่อยหน่อย มา แซลมอนมันชอบติดกระทะ ปุ๊บ โอเค ดูเลย ราคานี้ก็ work อ่ะมีแซลมอนให้กินอ่ะ work นะ ได้แล้วนะ ปลาแซลมอนไม่ต้องสุกมากก็ได้ ไม่สุกมากมันก็อร่อยอ่ะไม่สุกมากมันก็อร่อยเหมือนกันอ่ะ อันนี้กวนๆมาก รออีกนิดนึง โอเคนะ โอเครออีกนิดนึงครับ ได้เวลาแล้วเจ้าแซลมอน โอ้ ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ไม่เละมาก ราดพอนสึเลยแล้วกัน มา ได้เวลาแล้วนะทุกคน มันน่าจะร้อนอยู่นะ มาครับแซลมอน อันนี้บ้างครับ มาครับ หอม หอมอร่อยมาก มากันที่กุ้งนะครับทุกคน มาที่กุ้งนะครับ นี่แหละ กุ้งกับซีฟู้ดไปเลยนะครับ อร่อยมากทุกคน อร่อยอร่อยน้ำจิ้มเขาอร่อย โอเค ส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ ส่วนคิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน
และสำหรับคุณผู้ฟังท่านไหนนะคะที่อยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการสั่งอาหาร
<laughs> ไป